พอขึ้นปุ๊บบ้า บ้า พร้อม ง่วงจัง
เราต้องหาที่นั่งสิลูก
เจ๊มานั่งทำอะไรตรงเนี้ย เขามานั่งทำอะไรตรงนี้
ไม่ได้ทำ
อ้าวเหรอ
ก็นั่งดูได้
อ๋อ นั่งดูเฉยๆเหรอ
จ้า
สวัสดีนะคะเจ๊จ๋า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทำไมสวยอย่างเงี้ยวันเนี้ย
ทำไม
ดูดิ ดูดิ สวยไหม
ดี
ขี้เหร่
สวยไหม
ขี้เหร่
รู้ว่าดี
ใครมันว่า
นี่
สนใจมัน
โอ
แต่งเป็นผีหรืออะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ใครเป็นผีก็ไม่รู้
ตัวมันน่ะเหรอเนาะ
เธอสวย โอ้เจ๊ยอมพูดกับเธอแหละ
อันนี้สวยไหม
โอ้โหไม่เป็นไร
อันนี้ใคร
ไม่สวย
อันนี้ใคร
เล่าเอง
สวยไหม
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี <laughs> ทำไมอ่ะ
จ้า
สวย
รู้ตัวรู้ตัว
มีแต่คนบอกว่าสวย
อุ้ยรู้ตัว
สวยไงล่ะ
เนี่ยมีแต่คนชมว่าสวยตลอดเวลา
สวย คนเราไม่ถึงครึ่ง
สวยจริงๆ สวยจริงๆ แจงทุกคนได้ยินเสียงไหมเอ่ย ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ กำลังแบกเกี้ยวกันอยู่นะคะ
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
เห็นไหมมีแต่คนชมว่าสวย
สวัสดีมาดามแซก
อีกคนนึง
สวัสดีควีนวิกกี้ยลดาน้องฟ้าทีวี สวัสดีคุณจิราพร ยูจิน คุณศิริลักษณ์คุณเก
คุณเก๋บอกชัดแจ๋วเลย
๋
คุณสิริลักษณ์บอกเจ๊สวยมากเลยนะ
จะสวยยังไงแล้วคนละอย่างกัน
สวยจริงๆนี่ไม่สวยยังไง
โอเคโอเค
สวยจะตาย ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
สวัสดีนะจ๊ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้ารัตนานะจ๊ะฝากขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้สาวแก่หน้ามนด้วยนะจ๊ะอุ๊ยขอละหนึ่ง
พูดแล้วแต่แก่
แก่ไหม บอกมันไป
ไม่แก่เธอแก่กับฉันเป็นครึ่งเลย
แล้วไม่เขาถามว่าเจ๊มาทำอะไรในป่าเนี่ย
ทำไม
มา
ถามทำไมล่ะ
ทำอะไร
ก็บ้านฉันนะ
ดูสิ
มาถามอย่างนี้
เดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง เดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง
ไม่ เข้าหรอก
เข้า เขากำลังถ่ายกันอยู่
เขากำลังถ่ายอยู่กัน
โอเค
เรากำลังนั่งรอคิวนะคะ พอดียังไม่ถึงคิวเจ๊ โอ้ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะไปหมดมากมาย
โอ้โหหลายเซอร์ไพรส์เซอร์ซ้ำเซอร์ซ้อน
หลายเซอร์ไพรส์ เซอร์จนพวกเราจะหัวใจวายอยู่แล้วค่ะ
คุณลานยาถามว่าเจ๊มาหาหน่อไม้เหรอ
เสือกจะพูด
เจ๊หาว่าเจ๊มาหาหน่อไม้
เออ กูไม่ได้หาหน่อไม้นะ กูจะบอกพี่โนนหมดเลย
คุณยลดาบอกว่าระวังวิกหลุดอีกนะ
เออไม่วิกไม่หลุดหรอกเธอล่าอย่างเงี้ยนะพาบอกรู้เรื่อง
บอกสิวันนี้3ชั้น
เออใช่
สวัสดีจากมาเลเซียนะจ๊ะ
ว่าเราหมดเลย
สวัสดีคุณณัฐการ
พาพูดอย่างเงี้ย
สวัสดีนะจ๊ะ มีทุกคนถามเจ๊ คุณโบ สวัสดีบักหนวด
ข้างหลังมีหน่อีไม้ไหม
คุณดร ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลุงเดชด้วยนะจ๊ะ คุณวรัชยาถามว่ากินข้าวหรือยัง
คุณโอเหรอบอกว่าวันนี้ได้เข้าฉากกี่ทุ่มดี
นั่นน่ะสิ นี่เรามาตั้งแต่กี่โมง
แต่
ตี 3
อ่ะ เราออกเดินทางเราออกจากบ้านกันตั้งแต่ตี 2เนาะตี 2แล้วก็ มาถึงนี่6 โมง6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าฉากนะแต่เห็นบอกว่าน่าจะเป็นฉากต่อไป ฉากต่อไปกี่โมงอันนี้ยังไม่รู้ตอนนี้เขากำลังเผาป่ากันอยู่ <laughs>
คิตตี้บอกว่าเอาหน่อไม้มาแกงอ่อมด้วยนะเจ๊
เธอก็เอามาแกงสิ
สวัสดีก๊อฟ
พูดอะไรไม่ได้บอก
ลินลินคุณสีดาคุณยุทธถามว่า
พูดอย่างนี้ พี่โนเขาใส่หน้าเลย
เจ๊มาเล่นเรื่องอะไรเจ๊
กูไม่เล่นนะ
หอแต๋วแตก
เล่นไหมเล่นไหม
ไม่เล่นกับมึง
เล่นละครเนี่ยเล่นหนังเรื่องอะไร
เออ
เธออย่าพูดเธอไม่ต้อง
พี่จอย
เรื่องอะไร
เล่นแล้ว นะ
เล่นหนังเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอ
เล่นหนังเรื่องอะไร
เล่น
ถามทำไม อุ้ยพระ ถามหูหน้าตาถลดเลย
หอเรื่องอะไรหอแต๋ว หอแต๋วอะไร
ไม่ต้อง
หอแต๋วอะไร
หอแต๋วอะไร
ไม่เป็นไร
หอแต๋วอะไร แต๋วอะไรแต๋ว
ไม่พูด
สวัสดีพี่ไทยหลิน
พูดนิดนึง หอแต๋วอะไร
คุณอัควัฒน์
หอแต๋ว
ดีเลิศ
โอ้หอแต๋วดี
หอแต๋วดีเลิศ คุณก๊อฟบอกว่าออกมาข้างนอกทำเป็นสงบเสงี่ยมนะ
ใคร
เจ๊ออกมาข้างนอกทำเป็นสงบเสงี่ยมนะ
หนักเธอเหรอ
เออหนักเธอเหรอเออ
หนักเธอเหรอ โอ้ถามเขามาได้โอ้แม่เราไปถามผู้ใหญ่เลย
คุณรัญญาบอกว่าเล่นเรื่องบ้านผีปอบแน่เลย
สุตีเนี่ย
เออส้นตีนแน่เออ
<laughs>
เออเขาพูดดีนะเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
มีคุณอะไรบอกว่าแม่หมอต้อยอย่าเหลืองที่กอไผ่นะครับนี่เสียวอยู่นะเช็คหลายรอบแล้วนะเจเนอะ
สวยสวยเดี๋ยวหนูให้ดูนะ เดี๋ยวหนูแพนกล้อง อุ้ย แพนนะ ให้ดูปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
บ้านมันแต่งตัวแต่งหน้ากันเยอะเลยเนาะ
เออแต่งกันสวยเลยแหละ
ปึ๊บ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 นี่
ใช่
สวยไหมปอบผีฟ้าเขาบอกปอบผีฟ้า
เธอเนี่ยอีเป่าอีฝีเน่า
คืออันนี้นะคะเป็นการที่เขาเพิ่ม พี่พศเขาเพิ่มฉากให้เราแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอเรามาถึงกองถ่ายนะก็มีเซอร์ไพรส์ไป2เซอร์ไพรส์ที่คือพวกเราไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะเรามาแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่ แต่พี่พศก็คุยนั่นนู่นนี่จับใจความไม่ได้เลย
จับ <laughs> คือไม่ใช่คือเดาทางแกไม่ถูกว่าแกจะมา
ก็แต่ง แต่งหน้าเยอะเกินไปนี่จนรู้ไม่ถึงไม่รู้ว่าถึงตัวเลย
เขา action อยู่เขา action
พี่ไทยหลินถามว่าวันนี้ถ่ายที่ไหนที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้เรามาเรารู้แต่ว่า
ไม่เลย บ้านเราอ่ะพารู้เรื่องหมด
เราอยู่โคราชนะพี่
เราอยู่โคราช
เรารู้แค่ว่าเราอยู่เพราะว่า มันมืดมาตลอดทางมาโผล่อีกทีคือมาโผล่ตรงนี้แล้วป่าไผ่
ใช่
นะคะเราไม่รู้อะไรเลย
ข อบคุณคุณเล็กสำหรับมืออุ้มใจนะจ๊ะ
จะว่าเมืองลับแลก็น่าจะลับแลเพราะพวกเราไม่รู้อะไรเลย
ก็น่าจะคล้ายๆ คุณมาริวันบอกว่าระวังวิกหลุดอีกนะ
เธอก็ระวังนะ โดนไม่รู้เรื่องเลยนะ
สวัสดีเดอะวัน
อุ้ย ว่าพูดเราเนาะ
สวัสดีฟิล์ม
เดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวจัดการเอง
โอเค
สวัสดีฟิล์มสวัสดีต้าเบน
โอ้ยพี่โนดเอาแน่เลย
อืม
ต้าเบนบอกคารวะท่านเจ้าสำนักไม่ใช่วันนี้เจเล่นเป็นผี
ดูมันพูดสิ
อีปากมด พารู้
บอกว่า บอกหาว่าเราเป็นผีได้ยังไงสวยขนาดนี้
กูธรรมดากูไม่ได้เป็นผีนะวะ
มาดามแซกบอกว่าเมื่อคืนกินคอลลาเจนวันนี้ดูสวยเลยนะเจ
โอ้ไม่ต้องพูด
ผลของคอลลาเจนใช่ไหมเดี๋ยวดูซูมปากให้ดูนะ
เธอแต่งเรื่องอย่างนี้แหละพี่
เออ
ดูปากเจ๊นะ
โนดรู้เรื่อง
เออ
นี่เจ๊
อืม
เจ๊
ถึงเพื่อนมันจะบอก
เจ๊
ทำไม
เจ๊อย่าเรียกสิ
เจ๊
แต่หมอเขาเข้าฉากกันอยู่
โอ้ยเขาฉากภาษาอะไรล่ะทำไมไม่เรียกไม่รู้เรื่อง
น้าหมอน้าหมอ น้าหมอน้าหมอ เราต้องเกรงใจคนอื่นเขาทำงานกันอยู่
โอ้ทำเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
คุณบอยบอกว่าขอลูกประคำหน่อยครับ
พี่โนดมาก็ไม่ได้เรื่อง
สวัสดีฮองเฮาใช่ไหมเหมือนนี่ฮองเฮาเหรออันนี้ชุดชาวบ้านนะวันนี้เจ๊โดนลดสถานะจากรอบที่แล้วแล้วนะรอบที่แล้วเป็
มึงไงที่โดน
รอบที่แล้ว
นฮองเฮา
ไม่ใช่รอบที่แล้วอยู่ในวัง
อยู่ในวัง
รอบนี้โดนเนรเทศมาอยู่
เป็นคนใช้ ที่ป่า
มึงเป็นคนใช้
เป็นคนใช้ที่ป่าไผ่
โอ้ย พูดไม่หยุดหย่อน
น้าหมอหยุดก่อนแจงแป๊บหนึ่งเงียบก่อน
พี่
นั่นไงถึงคิวแล้ว
ป้ายให้เจเข้าฉากก่อนนะจ๊ะ
ใครเรียก เรียกกูทำไมคะ
เรียกหนูทำไมคะ ไปเลยจ้า
แจงลงไลฟ์ก่อนเร็วพี่เข้าแล้ว
ลงก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ นี่ไง